สวัสดีค่ะ พวกเราพนักงานราชการเฉพาะกิจ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร
สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลเอกวันนัง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัญญาบัญญัติ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานสังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชเวพรธีรภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คณะวิทยาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ ธรรมเสนา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายณัชนันท์พงษ์พยา ตำแหน่งนักนักวิชาการแรงงาน สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายอภิสิทธิ์คำทูล ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร สำเร็จการศึกษาจากคณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง
Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?